เรื่องเล่าของด่วน ขอบคุณดาวแปดแฉกขอบคุณเพจดาวแปดแฉก ด่วนเวลานี้รวบ10ตำรวจเอกสังกัด191ตามหมายจับคดีอุ้มกรรโชกทรัพย์กลุ่มชาย ชาวจีนพื้นที่สน.ดินแดงส่วนจ่า10ตำรวจงานจราจรสน.พญาไทกำลังถูกไล่ล่า มวลคุบพอเลย สาใจอดีตนายพลบ่ สาใจอดีตนายพลสีเทาๆบ่ครับ เป็นยังไงแน่ ผมอยากได้ยินคำวิพากษ์ คำวิจารณ์ จากกรณีเนี่ย ที่เพจดาวแปดแฉก โพสต์ ว่าด่วนเวลานี้รวบ10ตำรวจเอกสังกัด191แสดงว่าเขากลั่นแกล้ง10ตำรวจเอกคนนี้แม่นบ่ตำรวจบ่มีซัวแม่นบ่ บ่มีคนซัวเลยตำรวจแม่นบ่ครับ อยากฟังจากปาก ของอดีตนายพล สีเทาๆคนหนึ่ง รู้สึกจังไหนครับ ดีใจ สะใจ เฉยๆ ที่เห็นข่าว ตำรวจ ถูกจับ ถูกไล่ล่า มันเป็นไปบ่ได้ มีแต่ตำรวจน้ำดี มีแต่พวกผมเนี่ยเป็นคนซัว ตำรวจดีหมด บ่มีคนซัว ไอ้ที่ถูกออกจากราชการนั่น ถูกกลั่นแกล้ง บ่แม่นความจริง ต่อสู้ไปแล้วศาลบ่รับฟัง ถูกกลั่นแกล้งถูกยัดข้อหาตำรวจถูกยัดข้อหาประชาชนบ่มีทางถูกยัดข้อหา พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ นำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับตำรวจ โดยเฉพาะสีเทาๆ สีบ่เทากับเสนอคือกัน ดีๆก็มีบ้าง แต่ว่าบ่ดีหลายก็ดี อยากถามความรู้สึก มักคักบ่พอ อยากฟังคำวิจารณ์อยากฟังคำวิพากษ์ ว่า10ตำรวจเอกคนนี้ถูกกลั่นแกล้ง10ตำรวจตรีนั้นถูกไอ้ที่ถูกไล่ล่านั่น บ่แมนบ่ใช่ มึงคือว่าออกมาเว้าแน่ มึงเฮ็ดหยังอยู่มึงสร้างหยังอยู่ บอกเลยว่าผีบ่เผาเงาบ่เหยียบ สู่ขาดค่าลูกพ่อนี่หนีฝนบ่มียางอ่ะ ดาวแปดแฉกมึงเบิ่งเอาแหกตาเบิ่ง อวยกันลงไป ว่าไปโลด